สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้มีข่าวดีมาบอกทุกท่านนะครับผมสำหรับคนที่พลาดโอกาสในการลงทะเบียนคนละครึ่งทั้งรอบแรกและรอบที่สองนะครับผมซึ่งผ่านไปแล้วสิบล้านรายนะครับผมหลายคนก็เอาไปใช้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใช้หรือใครที่ลงทะเบียนไม่ได้ลงทะเบียนไม่สำเร็จวันนี้มีข่าวดีมาบอกสุดๆเลยนะครับผมโดยนะครับคนละครึ่งเฟสที่สองกำลังจะมานะครับผมซึ่งเฟสที่สองนี้ก็จะเป็นการลงทะเบียนคนละครึ่งเหมือนกันนะครับโดยข่าวข่าวล่าสุดนะครับผมกระทรวงการคลังนะครับมีการเปิดเผยออกมาว่าจะมีการ เปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่สองซึ่งจะทำให้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับหลังจากเสียงตอบรับ ครั้งที่หนึ่งดีมากนะครับผมโดยนะครับรายละเอียดของโครงการ ระยะที่สองก็อาจจะพิจารณาอยู่ว่าจะต้องมีการเพิ่มจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์จากสิบล้านคนหรือไม่หรือจะเพิ่มวงเงินใช้จ่ายให้มากขึ้นหรือไม่นะครับผมซึ่งจะข้อมูลเหล่านี้จะถูกพิจารณาในทุกประเด็นเพื่อให้ประชาชนและร้านค้าที่เข้ารวมร่วมโครงการได้รับประโยชน์มากที่สุดนะครับซึ่งรายละเอียดโครงการคนละครึ่งระยะที่สองเนี่ยจะเปิดเผยในเดือนธันวาคมนี้นะครับเร็วๆนี้ก็รอติดตามแล้วกันนะครับถ้าได้ข้อมูล มาล่าสุดอย่างเงี้ยผมจะรีบนำมา ให้ทุกท่านได้รับฟังเลยนะครับผม สำหรับใครที่พลาดโอกาสนะครับก็ อย่าลืมนะครับรอติดตามเรานะครับเราจะอัปเดตข้อมูลให้ท่านได้รับทราบก่อนใครเลยนะครับผมคนละครึ่งเฟสสองเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้สำหรับคนที่พลาดโอกาสในเฟสแรกนะครับครั้งแรกและครั้งเก็บตกนะครับผม รอติดตามนะครับคนละครึ่งเฟสที่สองนะครับผมนี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับผม